สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับเฉลยข้อสอบใช่ไหมครับ เป็นข้อสอบจริงนะครับนักเรียนต้องทราบว่าเฮ้ยทำไมมันง่ายหรือ ทำไมมันรู้สึกว่าผมทำได้ใช่ไหมครับเนี่ยนักเรียนต้องเข้าใจว่าอันนี้คือข้อสอบจริง แต่เวลานักเรียนฟังครูแล้วมันดูง่ายถูกไหมครับเพราะว่าครูพยายามอธิบายให้นักเรียนเห็นภาพว่าจริงๆมันไม่ยาก คือนักเรียนแค่มีพื้นฐานจะทำได้โอเคนะครับแต่ประเด็นคือนักเรียนคิดไปเองว่ามันต้องยาก จริงๆข้อสอบจริงเป็นแบบนี้นักเรียนครูเอามาให้ดูเลย ครูสอน part 1ถึง part 12ไปแล้วใช่ไหมครับอย่าลืมไปดูนะ อันนี้เป็น part ที่13โอเคนะครับและครูจะไล่เฉลยไปเรื่อยๆนักเรียนถามครูว่าครูทำไมมันมีหลาย part ครูตอบง่ายๆเนี่ย ข้อสอบกพจริงๆอ่ะมันมีไม่ได้เยอะมากแต่นักเรียนหลายๆคนจำมาบางทีอาจจะเป็นรอบปวชรอบปวสรอบปตรีปโทมันเอามารวมๆกันนะเนี่ยมันก็เลยเกิดหลายข้อครูพยายามอธิบายคลิปละข้อนักเรียนจะได้ไม่เครียดจนเกินไปประมาณนี้นะครับดังนั้นติดตามครูให้ครบทุกคลิปนักเรียนจะได้ข้อสอบทั้งหมดเท่าที่ตลาดมี เพราะว่าทุกคนทราบอยู่แล้วมันไม่มีข้อสอบที่เต็มๆหรอกเป็นเพียงการจำมาโอเคนะครับแต่ครูจะไล่เฉลยที่มีคนจำมาให้หมดเพื่อประโยชน์ต่อทุกคนนะครับไปดูต่อ มาวันนี้มีเรื่องที่หลายคนสนใจก่อนอื่นต้องบอกนักเรียนก่อนว่า เงื่อนไขสัญลักษณ์ออกข้อสอบเยอะนะนักเรียนปีหนึ่ง10 ข้อ 20 คะแนนถ้านักเรียนทำไม่ได้นักเรียนจะหายไป20 คะแนนตกแน่นอนแต่ถ้านักเรียนทำได้นักเรียนจะได้เพิ่มขึ้นมา20 คะแนนผ่านแน่นอนซึ่งเงื่อนไขสัญลักษณ์มันไม่ใช่อัศการเนี่ยมันมีการคิดที่ง่ายๆเลยแค่เชื่อมประโยคหากนักเรียนเคยดูครูสอนเงื่อนไขสัญลักษณ์11 คลิปนักเรียนทำได้แน่นอนแต่หากใครไม่เคยดูเดี๋ยวครูแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะนักเรียนมารับได้ครับเข้าไปดู11 คลิปนั้นนักเรียนจะได้พื้นฐานการทำเงื่อนไขสัญลักษณ์ทั้งหมดและต่อไปจะไม่กลัวเลยจากนั้นก็มาดูครูเฉลยทีละข้อนักเรียนจะได้ความรู้ ปีนี้ครับเรียนเป็นข้อสอบจริงกพครับปี63หลายๆคนถามว่าครูผมเห็นเป็นลบเนี่ยเงื่อนไขสัญลักษณ์เป็นลบ มันไม่ได้เป็นลบหรอกเนี่ยมันทำมาอย่างนั้นแหละแต่จริงมันง่ายเดี๋ยวมาดูครูสอนแล้วกันนะครับ ครูพยายามไล่ไปเรื่อย เลยครับครูลืมเขียน1อันเนาะข้อสอบเงื่อนไขสัญลักษณ์เขาชอบบอกเรียนว่ามันจะมีบรรทัดหนึ่งบอกว่าทุกตัวเนาะ ทุกอักษร มีค่า มากกว่า0ง่ายๆก็แปลว่าเนี่ย A B C D เนี่ยครับที่เขาให้มาเนี่ย R S T อะไรก็ตามมากกว่า0แสดงว่ามากกว่า0ก็คิดง่ายเลยครับจริงๆแทนค่าตัวเลขก็ได้แต่ครูไม่สอนเพราะมันช้าสอนวิธีเชื่อมเงื่อนไขง่ายสุดมาเริ่มกันนักเรียนโจทย์ให้มา สิ่งแรกที่เรียนต้องมองคืออะไรครับเรามองอย่างนี้ อันนี้ใช่ไหม เราเรียกเครื่องหมายนี้ว่าเครื่องหมายแปลกๆ เพราะว่ามันมี ครูสอนง่ายๆนะนักเรียนมันมีอย่างนี้แล้วก็มีอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันอ่านว่าไม่มากกว่าแต่เวลานักเรียนเจอเครื่องหมายแบบนี้จำไว้ครับมันจะคิดไม่ได้ให้นักเรียนแก้เครื่องหมายอันนี้ครับโดยการย้อนกลับมันอ้าปากนักเรียนดูมันอ้าปากนะมันอ้าปากมาทาง A นักเรียนอ้าปากไปทาง B แทนครับ ครูสอนนี้เข้าใจเนาะ คิดเป็นเครื่องหมายตรงข้ามจากนั้น นักเรียนใส่ เครื่องหมายเท่ากับอ่านว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ ทันครูสอนใช่ไหมครับถ้าเป็นเครื่องหมายแบบนี้ ให้นักเรียนแก้เป็นแบบนี้มองง่ายๆแค่นี้ครับไม่ต้องคิดมากใช่ไหมครับแต่หากนักเรียนเจอเครื่องหมายแบบนี้ ก็แก้ปากมันไปอีกทางหนึ่งครับไม่ต้องคิดอะไรเลยแบบนี้ อย่างนี้นะครับครูสอนชัดเจนเนาะแต่นักเรียนเห็นเครื่องหมายอันนี้ใช่ไหมครับก็เลยแก้เป็นด้านล่างครู ดังนั้นบรรทัดล่าง ก็จะแก้ใหม่เป็นสวยๆใช่ไหมครับนักเรียนดูนะ บรรทัดล่างก็จะแก้ใหม่เป็น a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b บวกกับ s แล้วก็น้อยกว่า c ลบ d แค่นี้ครับ ส่วนบรรทัดบนไม่มีเครื่องหมายอะไรแปลกๆเลยไม่ต้องแก้อะไรทันไหมครับ แก้แค่บรรทัดล่างจากนั้นนักเรียนก็คิดครับตามปกติเงื่อนไขสัญลักษณ์เขามองแค่นี้นักเรียนดูนะครับข้อสรุป ถ้าทั้งสองข้อเป็นจริงให้กา1จริงๆทั้งคู่ ถ้าทั้งสองข้อเป็นเท็จ false false กา2ถ้าทั้งสองข้อไม่แน่ชัดคือ nn ไม่แน่ตอบ3ถ้าทั้งสองข้อ เป็นข้อสรุปไม่ตรงกันไม่ตรงกันแปลว่าอาจจะ t หรือ f หรืออาจจะ f หรือ t หรืออาจจะ t หรือ n อะไรก็ช่างบลาบลาบลาขอแค่ไม่ตรงกันนะครับเรียนตอบ4เข้าใจหลักการตอบเนาะเขาเลยเรียกเงื่อนไขสัญลักษณ์เพราะว่ามีการตอบแบบเงื่อนไข ง่ายๆนะเรียนดูครูสอนครับวิธีการตอบ จริงคู่ ตอบ1ทันไหมครับเท็จคู่คือไม่จริงเท็จคู่ตอบ2ไม่แน่ ไม่แน่ตอบ3แค่นี้ครับที่เหลือถ้าเป็นอย่างอื่นนอกจากนี้ตอบ4ทันครูนะครับ แล้วนักเรียนบอกว่าครูมันเช็คตรงไหนเช็คตรงนี้ครับ อันนี้ครูพยายามพูดช้านิดนึงเนาะหลายๆคนจะได้ตามทันจริงๆเวลาคิดแป๊บเดียวนักเรียนเช็คข้อสรุปตรงนี้ เพื่อดูซิว่าข้อสรุปที่1ที่2มันเป็นจริงหรือเท็จแล้วก็มากาใช่ไหมครับครูเริ่มคิดข้อสรุปที่1ก่อนเนาะ ข้อสรุปที่1เขาบอกว่า Q น้อยกว่า R ครูมาลอกตรงนี้นะครับ ข้อสรุปที่1วันนี้ครูเสียงแหบนิดนึงครับเรียนไปสอนหนังสือมา ข้อสรุปที่1ครูเขียนสั้นๆข้อสรุปที่1เขาบอกว่า Q น้อยกว่า R นักเรียนมีหน้าที่เช็คว่า Q อ่ะมันน้อยกว่า R จริงไหม ถูกไหมครับ หลายๆคนไปคิดสะพานเชื่อมไกลเลยไม่ต้องเรียน Q น้อยกว่า R ให้นักเรียนมองไปที่ Q กับ R มันมีไหม สองตัวเนี้ยเพื่อเปรียบเทียบกันไปดูโจทย์มี Q กับ R ไหม มีนะครูเจอแล้วครูจิ้มนะ Q เอาเปลี่ยนสีนิดนึง Q R มีหลักการแค่นี้ไม่ต้องมองอะไรเลยแสดงว่าเรามี Q กับ R แล้ว เราก็เอามา ครูตีกรอบนะครับครูจะเอามา แค่นี้ครับ Q ถึง R แต่ Q มันไม่ได้อยู่คนเดียวมันอยู่กับ P ใช่ไหมครับต้องเอามาด้วยดังนั้นครูเรียกอันนั้นว่าบรรทัดบน นักเรียนเข้าใจคำว่าบรรทัดบนใช่ไหมครับบรรทัดบนคือมันอยู่เนี่ยมันอยู่บน เราเรียกมันว่าบรรทัดบนทันไหมครับเอาบรรทัดบนมาคิด อ้างอิงหรือ reference ใช่ไหมครับจากบรรทัดบน บรรทัดบนเราได้ว่าใช่ไหมครับเราได้ว่า p บวก 7q ครูเว้นห่างหน่อย เราได้ว่า p บวก 7q น้อยกว่า r ใช่ไหมครับเราเอามาจากบรรทัดบนย้อนให้ดูเห็นไหมครับครูตีกรอบบรรทัดบน อันนี้เนาะ ได้นะครับจากนั้น นักเรียนดูครูสอน จากนั้นให้มองสิ่งที่เราเอามาว่ามันมีตัวตรงหรือยัง ดูครูนะ อันนี้มี r เรามี r แล้ว แสดงว่ามันตรงนักเรียนมันตรง1ตัวแล้ว ถ้ามันตรง1ตัวนักเรียนไม่ต้องทำอะไรเปรียบเทียบได้เลยถูกไหมครับถ้าตรง1ตัวนักเรียนเราเรียกมันว่าเทียบได้เลย auto การ auto ทุกคนรู้อยู่แล้วใครเรียนกับครู11 part จะรู้ว่า auto คืออะไร auto คือเรารู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับเนี่ยมาดูว่า auto อะไร เรามีตัวซ้ำ1ตัวแล้วคือ r ลาก r ลงมา นี่ r ใช่ไหม ลากเครื่องหมายลงมา ครูให้เห็นภาพ ชัดเจนไหมต่อไปลากทั้งหมดลงมา ดูนะ p บวก 7q นักเรียนดูครูต่อนะนักเรียนจะไม่งงอะไรเลยต่อไปนักเรียนดูนะครับ เรา ได้ r มาแล้ว ซึ่งตรงกับโจทย์1ตัว ใช่ไหมครับตัวนี้สามารถเปรียบเทียบได้แล้วต่อมาเรายังไม่มี q เพราะว่ามันไม่ใช่ q ใช่ไหมครับมันคือ p บวก 7q แต่นักเรียนฟังครูง่ายๆพิจารณาง่ายๆใช่ไหมครับนี่ q กี่ตัว นี่ q 7ตัว q 7ตัวแปลว่านึกง่ายๆ q 7ตัวเนี่ยยังแพ้ตัว r เลยดังนั้นคิดง่ายๆคืออย่างนี้ครับ q 7ตัวเนี่ยนักเรียนดูนะ q 7ตัวเนี้ยยังไงมันก็มากกว่า q ตัวเดียว ครูสอนง่ายๆไหม นักเรียนนึกง่ายๆสิครับ เรามีตัว q อยู่7ตัวก็แปลว่าเรามีเพื่อนอยู่7คน เราต้องเอาชนะแค่คนคนเดียวคือ q ตัวเดียวดังนั้นเลยเกิด auto ตรงนี้ขึ้นมา auto คือเรารู้อัตโนมัติเลยว่ายังไงยังไง ยังไงยังไง q เนี่ยมันก็ต้องอันนี้อ่านมันน้อยกว่าใช่ไหมครับ q อ่ะมันก็ต้องน้อยกว่า 7q อยู่แล้วเราก็ใส่ auto ได้เลย auto แปลว่า ในโจทย์มันไม่มีแต่เรารู้โดยอัตโนมัติเพราะว่า 7q มันตั้ง 7q มันต้องมากกว่า q เดียวอยู่แล้วเราจึงใส่บรรทัดนี้เข้าไปเราเรียกว่า auto auto แปลว่าเราร่วงรู้อยู่แล้วว่า Q อ่ะมันก็น้อยกว่า 7Q ตามหลักการอยู่แล้วน้อยกว่าก็คือเครื่องหมายไปทางซ้ายใช่ไหมครับก็คืออ้าปากเนี่ยนึกง่ายๆคือ ครูสอนมานานเนาะง่ายๆเนี่ยมันจะอ้าปากไปทาง 7Q เพราะ 7Q มากกว่ามัน ดังนั้น Q มันเลยอ่านว่า Q น้อยกว่า 7Q ถูกไหมครับ แต่มันมี P พ่วงไปด้วยก็ไม่ต้องสนใจ มี P พ่วงมาด้วยยิ่งเยอะเลยถูกไหมครับ เพราะว่าทุกตัวมากกว่า0เอา P บวก 7Q ยังไงยังไงมันก็มากกว่า Q เดียว เราเรียก auto เสร็จแล้ว ต่อไปนักเรียนเห็นไหมครับอะไร คราวนี้เรามีตัวที่เหมือนกันกับโจทย์ 2 ตัวยังมีแล้ว มี R กับ Q ยังมีแล้ว แล้วใจเย็นนะ ดึงลงมา นี่ R ดึงเครื่องหมายลงมาครับ นี่น้อยกว่า ตรงนี้ไม่ต้องสนใจใช่ไหมครับ ไม่ต้องสนใจ เพราะเราไม่ได้เปรียบเทียบ ดึงเครื่องหมายลงมา แล้วก็ดึง Q ลงมา เห็นอะไรไหมครับ เครื่องหมายนะตอนนี้มันไปในทางเดียวกัน เห็นไหม พอไปในทางเดียวกันสามารถยุบรวมเป็นเครื่องหมายเดียวกันได้ ก็คือทางเดียวน้อยกว่า ดังนั้นเมื่อเราอ่านอีกทีหนึ่งเราจะอ่านมันว่าอะไรครับ Q น้อยกว่า R หรืออ่านว่า R มากกว่า Q นั่นเอง ซึ่งตรงกับโจทย์ไหมครับ แบ็กกลับไปที่โจทย์ อย่างนี้ปะแบ็กกลับไป เราคำนวณได้ว่า Q น้อยกว่า R โจทย์ก็บอกว่า Q น้อยกว่า R ดังนั้นโจทย์บอกความจริงคือ true true ที่แปลว่าจริง เพราะว่าเราคิดตรงกัน เข้าใจไหมครับเนี่ยหลักการ auto ครูสอนมานานนักเรียนตามครูเนี่ยครับครูสอน 11 คลิปนักเรียนเข้าใจแน่นอน auto คือนักเรียนอะคิดตัวแปรขึ้นมาได้เลย อันเนื่องมาจากว่า 7Q อะตัวแปรที่สัมพันธ์ใช่ไหมครับ 7Q ตั้ง 7 ตัวมันต้องชนะ Q เดียว ดังนั้น 7Q ก็มากกว่า Q เราก็ได้ออกมาแหละพอได้ออกมาปุ๊บเรารู้ทันทีเลยว่า Q มันน้อยกว่า R แน่ๆ ถูกไหมครับ ก็ดึงลงมายุบเครื่องหมายก็กลายเป็น Q น้อยกว่า R ครูขยับนิดนึงนะ ก็กลายเป็น สรุปนะครับเนี่ย Q น้อยกว่า R ซึ่งตรงตามโจทย์ใช่ไหมครับ พอตรงตามโจทย์ปั๊บจบเลย แสดงว่าโจทย์บอกจริง ชัดเจนไหม ข้อแรกง่ายๆ กลับไปที่โจทย์ครับ ดังนั้นสามารถข้อสรุปที่ 1 สามารถสรุปได้ว่าเป็นยังไงครับ ข้อที่ 1 สามารถสรุปได้ว่าจริง ครูย้อนตรงนี้นะเนี่ยข้อที่ 1ไม่มีพื้นที่ครูเขียนขึ้นไปแล้วกัน ข้อสรุปที่ 1 เป็นจริง true ถูกไหมครับ ต่อไปดูข้อสรุปที่ 2 ข้อสรุปที่ 2 A น้อยกว่า D ครูลอกโจทย์อีกอันหนึ่งนะ ข้อสรุปที่ 2 ข้อสรุปที่ 2 จริงๆ เวลาทำจริงอ่ะแป๊บเดียวเนี่ยครูแค่สอนให้เรียนเห็นภาพ ช้าๆ แต่เวลาสอบจริง auto แป๊บเดียวครับ ข้อสรุปที่ 2 โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่า A น้อยกว่า D A น้อยกว่า D คิดยังไง ก็ไปหาที่มี A และ D ใช่ไหมครับ ไปหา A และ D ที่มันอยู่คู่กันก่อน นักเรียนอย่าไปมองสะพานเชื่อมนะหลายๆคนชอบพูดคำว่าสะพานเชื่อมมันไม่มีอยู่จริงหรอกนักเรียนมองแค่ว่ามันอยู่บรรทัดเดียวกันหรือเปล่าดู A กับ D มีบรรทัดเดียวกันไหมมี นี่นะดูที่เราแปลงแล้วจบแล้วเนี่ย ถูกไหม มันอยู่บรรทัดเดียวกัน เห็นไหมครับเนี่ยมันอยู่บรรทัดเดียวกันพออยู่บรรทัดเดียวกันปุ๊บเห็นไหมมันอยู่ห่างกัน มันอยู่ A อยู่ซ้ายสุด D อยู่ขวาสุดนักเรียนยกมาหมดเลยก็ได้โอเคไหมครับครูยกมาหมดเลย ครูเรียกมันว่าบรรทัดล่าง หลายๆคนอาจจะเชื่อม ไปเรียนมาว่าเชื่อมสะพานอะไรก็ไม่รู้ถูกไหมครับเนี่ยมันไม่ต้องเชื่อมนักเรียนดูก่อนว่ามันอยู่บรรทัดเดียวกันหรือเปล่าถ้ามันอยู่บรรทัดเดียวกันได้เลยคิดเลยแต่ถ้ามันอยู่คนละบรรทัดจริงๆค่อยเชื่อมบนล่างเอาไหมครับเดี๋ยวไว้ดูครูสอนเรื่อยๆแต่หากใครใจร้อนไปดูครูสอน11คลิปก่อนครับครูสอนไม่ครบเลยโอเคนะอันนี้ครูแค่เฉลยข้อสอบจริง บรรทัดล่างบรรทัดล่างคืออะไรครับครูดึงมาหมดเลย บรรทัดล่างครูแก้เครื่องหมายแล้วเนาะก็กลายเป็น a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b บวก s น้อยกว่าหรือเท่าน้อยกว่าเฉยๆแล้วก็ c ลบ d อันนี้เนาะต่อครับเนี่ยดูครูนะ ช้าๆนะ เราต้องการ a แล้ว เปลี่ยนสีนิดนึง เราต้องการ a a มีแล้วสบาย เห็นบ้านเรียนฟังคุยดีนะถ้าเรามีเหมือนกันหนึ่งตัวสามารถออโต้ได้แล้วมันง่าย ไปต่อนะเรียนไปต่อนะ หลายๆคนงงตรงนี้เดี๋ยวมาดูครูสอน ต่อมานะหลายๆคนคิดข้อนี้คิดว่ายากมากจริงๆมันง่ายต่อไปเราต้องการตัวดูตัว D แต่ตัว D อ่ะมันอยู่2คน ดังนั้นยังเทียบไม่ได้ช้าๆยุบเครื่องหมาย A ลงมาที่ A เครื่องหมายนี้ยังอยู่เหมือนเดิมน้อยกว่าหรือเท่ากับตรงนี้เราเรียกมันว่าข้ามเพราะเราไม่ได้สนใจไม่ได้โฟกัสใช่ไหมครับข้าม ง่ายไหมครับแล้วก็น้อยกว่าแล้วก็ C ลบ D ช้าๆ ต่อไปครับเครื่องหมาย2เครื่องหมายนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันไปทางเดียวกันสามารถยุบได้อีกทีหนึ่งแล้วยุบเป็นอะไรล่ะครูนักเรียนจำไว้ครับ เวลาเรายุบเราจะยุบเครื่องหมายที่มันดูแปลกน้อยที่สุดครูอธิบายง่ายน้อยกว่าหรือเท่ากับกับน้อยกว่าถ้ารวมกันจะได้ตัวนี้ ชัดเจนไหมครับ เพราะมันไม่แปลกมันไม่มีเครื่องหมายเกินมาเครื่องหมายเกินคือเครื่องหมายอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เครื่องหมายไม่เกินคือแบบนี้ครูเขียนชัดเจนนะถ้ายุบ2อันได้ตัวนี้พอได้ตัวนี้ปุ๊บนักเรียนก็ดึง A ลงมา A แล้วก็ดึง C ลบ D มา ถูกไหมครับ ต่อไปนักเรียนไปไม่เป็นตรงนี้ใช่ไหมครับนักเรียนบอกว่าไม่รู้ว่าจะไปอะไร ถูกไหมครับมาดูครูต่อ ต่อไปคืออย่างนี้หลายๆคนทำไปต่อไม่เป็น เอาแบบง่ายๆก่อนนะนักเรียนจริงๆนักเรียนเห็นก็ตอบได้แล้วครับ ดูครูนะ ตรงเนี้ย คิดง่ายๆ C ลบ D อ่ะนักเรียน C ลบ D มันอาจจะนักเรียนมันอาจจะดูครูนะครับ มันอาจจะมากกว่า D ก็ได้ เราไม่รู้ เพราะเราไม่รู้ว่า C เป็นอะไรไง เราไม่รู้ว่า C เป็นอะไร C ลบ D อาจจะมากกว่า D ก็ได้ ถูกไหมครับ ในขณะเดียวกัน มันอาจจะน้อยกว่า D ตัวเดียวก็ได้ คือเราไม่รู้อะไรเลย เพราะเราไม่รู้ว่า C กับ D เป็นอะไรกันแน่ไง ดังนั้นมันอาจจะน้อยกว่า ดูครูดีๆนะเนี่ยเอาใหม่นะ C ลบ D เนี่ยมันอาจจะมากกว่า D ก็ได้ อาจจะมากกว่า D ตัวเดียวก็ได้ ถูกปะเพราะมันไม่ใช่เครื่องหมายบวกไง ทันครูไหมครับ หรือ C ลบ D เนี่ย มันอาจจะน้อยกว่า D ก็ได้ เราไม่รู้ ถูกไหมครับ ดังนั้นนักเรียนตอบได้ทันทีเลยเนี่ย อันเนี้ยไม่แน่ ไม่แน่คือ N ยังงงอยู่ไหมครับครูสอนให้ง่ายกว่าเดิม ครูแกล้งนักเรียนครับ <laughs> โอเคครับ ต่อไป แกล้งคำพูดนักเรียน นี่นักเรียนทำงี้ ดูครู เครื่องหมายลบมันดูยากใช่ไหม ย้ายฝั่งสิ ย้ายฝั่ง ก็กลายเป็น A บวก D น้อยกว่า C อย่างนี้ ครูสอนงี้ชัดเจนไหมครับ น้อยกว่า C ได้ยัง ได้แล้ว คราวนี้มองง่ายขึ้นยัง มองง่ายแล้ว ต่อไปครับ คราวนี้ชัวร์ๆนะเรียนฟังคุยดีนะ ชัวร์ๆเลย ดูครูครับ เทคนิคครู A บวก D อ่ะ มันตั้ง2ตัวเอามาบวกกันนะครับ มันอ่ะต้องมากกว่า A ตัวเดียวอยู่แล้วใช่ไหม ครูสอนถูกหรือไม่ ถูก เพราะว่าเรารู้ด้วยหลักการออโต้เลย อันเนื่องมาจากว่า A กับ D เนี่ยสองหัวเนี่ยบวกกันอ่ะ มันต้องชนะ A ตัวเดียวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น A ตัวเดียวอ่ะ มันย่อมน้อยกว่า A บวก D ได้แล้วบรรทัดที่1ถูกไหมครับ ไปต่อ A บวก D เนี่ย โฟกัสแค่นี้ใช่ไหมครับ มันต้องมากกว่า A ตัวเดียวอยู่แล้ว ทันครูสอนปะง่ายนะเนี่ย ต่อไปยังไม่จบ ตรงนี้เรา auto เข้ามา แน่นอนตรงไปตามโจทย์แล้ว แล้วเรายัง auto ได้อีกครั้งหนึ่งนักเรียน ตรงนี้ใช่ไหมครับ A บวก D เนี่ย มันบวกกันนะยังไงมันก็ต้องมากกว่า D ตัวเดียวอยู่แล้ว เพราะว่า2หัวดีกว่าหัวเดียวเห็นไหมครับ มากกว่า D อยู่แล้ว เจออะไรขึ้นครับ เครื่องหมายตรงนี้มากกว่า เครื่องหมายตรงนี้มากน้อยกว่า ดึง A ลงมา ดึง D ลงมา นักเรียนเห็นอะไรไหมครับ เครื่องหมายมัน ขัดแย้ง เมื่อเครื่องหมายขัดแย้งแปลว่ามันไปคนละทางเลย อาจจะน้อยกว่า หรืออาจจะมากกว่าก็ได้ มี A ยัง มีแล้ว มี D ยัง มี D แล้ว เครื่องหมายขัดแย้งกันปะขัดแย้งปุ๊บ นักเรียนตอบทันทีเลยว่า not sure <laughs> ไม่แน่ N ใช่ไหมครับ พอ N ปุ๊บนักเรียนย้อนกลับไป แสดงว่าเนี่ยครับ ตั้งแต่แรกที่ครูพูดว่าเป็น N ใช่ไหม จริงๆนักเรียนทำหน้านี้เสร็จเลยก็ได้อ่ะครูอธิบายต่อ สมมตินักเรียนทำเสร็จใช่ไหมครับ ก็ถึงบรรทัดนี้แล้ว ลอกลงมาเนาะเรียนครูทำบรรทัดนี้ให้เสร็จก็ได้นักเรียนจะได้เห็นภาพ ก็ลอกลงมา a น้อยกว่า a บวก d ใช่ไหมครับ ส่วนตัวหลังไม่ต้องสนใจเพราะว่าไม่ได้โฟกัสใช่ไหมครับ ต่อไป a บวก d อ่ะมันก็มากกว่า d ตัวเดียวอยู่แล้ว เห็น a ไหม a เครื่องหมายไปทางนี้ d เครื่องหมายไปทางนี้ มันไปคนละทางปั๊บ ขัดแย้งกันยังไงก็ต้องตอบ n เลื่อนใช่ไหมครับ ขัดแย้งกันยังไงก็ต้องตอบ n ทันครูสอนไหมครับ ตามนี้เนาะเนี่ยขยับอีกทีหนึ่งอ่ะตรงนี้ ง่ายไหมครับเนี่ยอ่ะกลับไปที่โจทย์ ข้อ 2 ตอบ n เห็นไหมครูสอนต่อ ข้อสรุปที่ 1 เป็น t ข้อสรุปที่ 2 เป็น n ถ้าจะตอบ 1 ต้องเป็น tt ถ้าจะตอบ 2 ต้องเป็น ff ถ้าจะตอบ 3 ต้องเป็น nn ดังนั้นข้อนี้ไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็น tn tn ก็คือต้องตอบเท่าไหร่ครับ ข้อตอบ 4 มีใครทำถูกไหมครับ ข้อนี้ตอบ 4 นั่นเอง ข้อสรุปแรกเป็นจริง ข้อสรุปที่ 2 เป็นไม่แน่ ตอบ 4 เป็นไงครับ เข้าใจมากขึ้นไหมครับเรียนครูอธิบายง่ายๆเลยนะ เนี่ยครับช้าๆเรียนลองดูครูสอนช้าๆครับ เราจะเข้าใจ เห็นไหมครับ ถ้ายังไม่แม่นไปดูที่ครูสอน 11 คลิปจะเข้าใจ หา 11 คลิปไม่เจอครูแปะไว้ตรงใต้คอมเมนต์นะ เลื่อนดูคอมเมนต์ครูครับ ครูปักหมุดให้เลย โอเคนะครับ ก่อนจากกันครับเรียนมาติวกับครู นักเรียนบอกครู 11 คลิปอยู่ไหน จริงๆมันก็อยู่นี่แหละเรียน มันอยู่ตรงนี้ ติว 40 คลิปเนี่ยครับ เข้าไปดูได้ เวลานักเรียนเข้ามาช่องครูครับ แนะนำให้กด playlist นักเรียนจะเจอการติวหัวข้อต่างๆ แยกหมวดหมู่ ชัดเจนนะครับ กด playlist ครับ จากนั้นแนะนำให้กดติดตามไว้นักเรียนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ครูอัพบ่อยๆ จะได้ตามทันนะครับ แค่นี้เองครับ วิธีการเรียนง่ายๆ นักเรียนคลิกตรง playlist แล้วก็เรียนตามใจชอบครับ ครูแบ่งหมวดหมู่แบ่งวิชาให้แล้ว ตามนี้เนาะ เป็นไงครับ เงื่อนไขสัญลักษณ์ปีละ 10 ข้อ 20 คะแนน เก็บได้เต็มได้ผ่านแน่นอน มีโอกาสผ่านใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดนักเรียนตกอ่ะ อันเนี้ยการันตีว่าตกแน่นอน ทันไหมครับ ดังนั้นติดตามครูสอนช้าๆ นักเรียนจะเข้าใจทั้งหมด ข้อนี้ไม่ได้ยากเลย โอเคไหมครับ เราพูดให้ดูงงวยจริงๆ แป๊บเดียวทำได้ ครูพูดให้เร็ว ครูพูดให้ช้า เพราะต้องการสอนนักเรียน แต่ถ้าครูพูดให้เร็วทำให้เร็วมันก็ได้ โอเคนะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลใจครับ ดูครูสอนครูเฉลยถูกแน่นอน ติดตามครูไว้ครับ ไว้เจอเงื่อนไขสัญลักษณ์ในคลิปที่ 2 3 4 ไปเรื่อยจนครบ 10 ตัว จะได้เข้าใจลึกซึ้งเนาะ ไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สงสัยตรงไหนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับเนี่ย สวัสดีครับ